ขั้นตอนการคืนสินค้าและคืนเงิน จัดการเองได้ไม่ต้องรอนาน เมื่อท่านได้รับสินค้า ปุ่มคืนสินค้าจะปรากฏขึ้น และสามารถยื่นเรื่องคืนสินค้าได้ภายใน 7 วัน โดยเลือกที่หน้าบัญชี เลือกปุ่มคืนสินค้า คืนเงิน เลือกปุ่มคืนสินค้าที่สินค้าที่ต้องการดำเนินการคืน กรอกรายละเอียดจำนวนสินค้าที่ต้องการคืน เลือกเหตุผลในการคืนสินค้า และพิมพ์รายละเอียดสินค้าที่ต้องการคืนให้ชัดเจน อัปโหลดรูปภาพหน้ากล่องสินค้า ภาพสินค้าที่ได้รับทั้งหมด ภาพสินค้าส่วนที่ชำรุด และกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารที่ต้องการคืนเงิน จากนั้นกดยอมรับนโยบายการคืนสินค้า ทีมลูกค้าสัมพันธ์จะติดต่อท่านภายใน 3 วัน เพื่อแจ้งความคืบหน้า ท่านสามารถยกเลิกคำร้องขอคืนสินค้า ก่อนที่จะได้รับการติดต่อจากทีมลูกค้าสัมพันธ์ได้ กรณีคืนเงินไม่ต้องคืนสินค้า เมื่อร้านค้าอนุมัติการคืนเงิน หน้าจอจะแสดงผลดังนี้ กรณีคืนสินค้าและคืนเงิน ท่านจะได้รับที่อยู่ในการคืนสินค้า ให้ดำเนินการภายใน 3 วัน นับจากที่ได้รับการติดต่อจากทีมลูกค้าสัมพันธ์ เพื่อคืนสินค้ากับบริษัทจัดส่งที่มีรายชื่ออยู่บนแอปพลิเคชัน ระหว่างการคืนสินค้ากรุณาเก็บข้อมูลดังนี้ พิมพ์ชื่อบริษัทจัดส่ง พิมพ์เลขพัสดุ อัปโหลดภาพ รหัสใบส่งสินค้าและพัสดุสินค้า พิมพ์เบอร์โทรผู้จัดส่งสินค้า พิมพ์ค่าจัดส่งสินค้า และอัปโหลดภาพใบส่งสินค้าสำหรับยืนยันการส่งสินค้าคืน จากนั้นกดปุ่มบันทึก ท่านสามารถเช็คสถานะการจัดส่งคืนสินค้าได้ตามข้อมูลที่ปรากฏในหน้านี้ หากท่านได้รับการคืนเงินสำเร็จ หน้าจอของท่านจะแสดงผลดังนี้ หากได้รับการปฏิเสธการคืนเงิน หน้าจอของท่านจะแสดงผลดังนี้ หากพบปัญหาสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ได้ทุกช่องทาง